เอาสบายดีเด้อ
สวัสดีทางเอฟ
ทางอ้าย
ซี
ชื่อนะก็ลืมละ
ชื่อโตน
ไอ้โตนเนาะ
เลย
อ่าไอ้โตนเขาเขาแห้งไอ้โตนเนาะ
อืม
อ่า
ข้าวโพดเนาะ
ข้าวโพดเนาะก็มื้อนี้มีทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ ฝากเงินมาให้เจ้านำแน่
อืม
อ่าที่ว่าเห็นเจ้าเฮ็ดอะนะ
ขอบขอบใจ อืมเฮ็ดเฮ็ดเลย
เฮ็ดเฮือนให้น้องแก้วมณี
เลย
เป็นน้ำจิตน้ำใจของเพิ่นเล็กน้อยเด้อจะนาบุญสิมอบเงินให้เด้อ แต่ตอนนี้หาเหือแห้งเจ้าแบบมาข้าวโพดไป
เอาแบกเลยครับอันนี้
เฮือนเจ้าพุ่นเลยได้บ่
ไหน
เอาหนึ่งสองสามอึ๊บ อ๋อถูกยังคือบิดเบี้ยวอยู่นี่
ไว้นะปวดห้องน้ำเลยพี่น้องเลย
ฮะ
ไปค้าเข้าห้องน้ำกันบ่มีห้องน้ำบ่เฮือนเรานี่
บ่มีเลย
บ่ยังบ่มีบ่
ยังบ่มี
ไปพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดยไปสายพุ่นแล้ว
เอา ไปป้าเพิ่นบ่
ลงป่าลงระวังเด้อไป
กินกาแฟบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ไปวางระเบิดพอเด้อ อืม โอ้ หมากใหญ่อยู่เนาะบุญจะเอาเงินไว้ให้เด้อ อ่าสามแสนเช้าเนาะห้าร้อยบาทเด้ออ่าเอา
ขอบคุณทาง เอฟ ซี และขอบใจ
โดย โดย อ้าโจ้พี่น้องเอ้ยเปิดภาพออกมาแดดคือเก่าเด้อมื้อนี้พี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เป็นจั่งใดเนาะทางต่างประเทศเนาะ อ่าฝั่งไทยแดดคือกันกับฝั่งลาวอยู่บ่ เอ้าคือว่าแหละพี่น้องเอ้ยใกล้สิเข้า อ่าเดือนสี่เดือนห้าได้พี่น้องเอ้ยเนาะปีใหม่ลาวใกล้เข้ามาแล้วก็บ่ได้ดนได้พี่น้องเอ้ยนะอีกเดือนปลายก็ฮอดได้เนาะเอา <laughs> เอาวันนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายเด้อพี่น้องปองปาย พ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนมื้อสุดท้ายของทีมงาน อยู่ในเมืองเซโปนก็สิได้กลับคือเมื่อ ทาง สู่กับครอบครัวหมดสุขุสุคนหมดนี้พี่น้องในทีมงานเฮาเนาะมื้อสุดท้ายก็เลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสิแวะเวียนเข้ามา อ่าทางครอบครัว น้องตุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอาก่อนอื่นก็ต้อง กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อพบพบพบเจอกันอีกแล้วกับบ่าวบุญสาละวันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยมื้อนี้เนาะแกกระสอบบักใหญ่นึงพี่น้องเอ้ยมาให้กับครอบครัวน้องตุ่นเนาะ ก็คือ อ่าข้าวโพดเนาะ พี่น้องเอ้ยเรียกว่าฝั่งลาวเอิ้นหมากสาลีเนาะ ข้าวโพด หมากข้าวโพดพี่น้องเอ้ย เพื่อ อ่ามาให้น้อง ตุ่นเป็นแม่ค้าอีกรอบพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ เอฟ ซี เนาะ อ่าเพิ่นได้เห็นน้องตุ่นเพิ่นได้ค้าขายกะแลมว่าซั่นเป็นแม่ค้า เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็เลยคิด อ่าอยากให้น้องตุ่นนี่ ประสานต่อเนาะในเป็นแม่ค้าเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่าการเป็นแม่ค้าเนี่ยก็เลี้ยงชีพเนาะเรียกว่ากับตนเองในในครอบครัวจากน้อยกลายเป็นใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเว้านะอ่าก็เลยเพิ่นก็ฝากเงินมาให้มาบุญเนาะมาเป็นสะพานบุญให้ ชื่อ อ่าในฤดูนี้มีหยังที่ว่าขายได้เนาะบุญก็เลยคิดเห็นแต่หมากไม้นะพี่น้องเอ้ยเนาะหมากสาลี ก็เลยให้เพิ่นมาต้มขายพี่น้องเอ้ยเห็นเขาขายดีอยู่ได้พี่น้องเนาะเลาะ ขายตามบ้านตามถนนหนทางนี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ้าวก็เลยแกหมากสาลีหรือว่าข้าวโพดมาให้เพิ่นเนาะ ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี จากฝั่งไทยหลายเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าที่คิดเห็นครอบครัวน้องตุ่นเพิ่นเนาะก็เลยมื้อนี้ก็เอามา ส่งให้น้องฮอดเฮือนเลยเนาะ อ่าใช่ละทางอ้ายน้องตุ่นมาพี่พี่ อ่า นี่แหละพี่น้องเอ้ย ปึ๊บ เอาสบายดีเด้อ
สวัสดีอะไรชี
ทางอ้าย ชื่ออะไรก็ลืมละ
สิโตน
ไอ้โตนเนาะ
เลย
อ่าไอ้โตนเขาเขาแห้งไอ้โตนเนาะ
อืม
อ่า
ข้าวโพดเนาะ
ข้าวโพดเนาะก็มื้อนี้มีทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ ฝากเงินมาให้เจ้านำแน่
อืม
อ่าที่ว่าเห็นเจ้าเฮ็ดอะนะ
ขอบใจ อืมเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดเฮือนให้น้องแก้วมณี
เลย
เป็นน้ำจิตน้ำใจของเพิ่นเล็กน้อยเด้อจะนาบุญสิมอบเงินให้เด้อ แต่ตอนนี้หาหาแห้งเจ้าแบบมาข้าวโพดไป
แบกแล้วนะมันนะ
เฮือนเจ้าพุ่นเลยได้บ่ เอาหนึ่งสองสามอึ๊บ ว้าโธ่ ไปไปไปบ่ได้ไปพุ่นแล้ว <laughs> อ้ายตูน เนาะอ้ายของน้องตุนหัวสันพี่น้องเลยอ่า เอาไว้ตารางก็ได้ อึ๊บ เออ โอเค อึ๊บอ่าโอเคโอเคถ้าแป๊บหนึ่งได้เสยเด้อ โอ้ยเป็นยังคือบิดเบี้ยวอยู่นี่
ไว้นะปวดห้องน้ำเลยพี่น้องเลย
ฮะ
ไปค้าเข้าห้องน้ำกันบ่มีห้องน้ำบ่เฮือนเรานี่
บูมีเลย
บ่ยังบ่มีบ่
ยังบูมี
ไปพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดยไปสายพูนแล้ว
เอาต้องไปป้าเพิ่นบ่
ลงป่าลงระวังเด้อไป
กินกาแฟบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ไปวางระเบิดพอเด้อ
ไปไป
เพิ่นขยักเข้าห้องน้ำทางมุยันพี่น้องเลยเนาะมุ้ยห้องน้ำ พูนแหละไปป่าพูนแหละ <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ย ว่าจะมาปลดทุกข์ท่านนี่ก็บ่ได้ปลดซ้ำ อ่า เสียงยัง เสียงยังเด้อ่อยๆอยู่เนาะอ่าฟังหมอลำเรื่องบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม ฟังเพลงเรื่องอ้อยอ้อยฟังหมอลำเรื่องอยู่พี่น้องกินฮอดแต่ไม่ตุ้ยเท่าแล้วซะ เออ อ๋อพี่พี่น้องตัดภาพมาทางเฮือนเนาะ กั้นระบาดเนี่ย จวดอะไรเหมือนนี่พี่น้องเลย อ่า นะสบายดีอีกเทื่อนึงเด้
สบายด
อี อ้ายโตน
แม่นแล้ว
เนี่ยเนาะ
แม่น
โดย
สบายดีน้องพุทธชา
สบายดีและสวัสดีเด้อ
โดย สวัสดีอ่า
เสียงมักม่วย
อ่าโธ่ เนาะ กินข้าวกินน้ำบ้างมื้อนี่
ยังบ่ทันได้กินเนาะยังแม่ยังแกงหน่อไม้อยู่
แกงหน่อไม้ อ้าวของหมักของมาบุญอีกเนาะ
แม่น โดย
พี่แต่ว่าคลั่มช่วงนี้พี่น้องกระเพาะ <laughs> กินบ่ได้เนาะ
โดย
อ่าทั้งอ้ายเฮาเด้ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ยังคือการถ่าแม่แกงหน่อไม้อยู่
ยัง โดย
อืมบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่มื้อนี้
บ่
อืม
อยู่ช่วยแบบยันเขามาเฮ็ดเรือนแล้วว่าช่วยเขา
โดย
ออกน้ำบ่
อ๋อ
ให้เขา
อืม แบบว่าช่วยทางสร้างเพิ่นนำเนาะ
โดย
อืมบัดอีกผู้หนึ่งเด้ซะ
อ้ายผู้หนึ่งบ่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกแล้ว
ไปเฮ็ดเวียก
อืมเฮ็ดเวียกไม้บิ๊กบ่
โดย
แม่น ไปกองไม้วิก
อ่า กองไม้บิ๊ก เพิ่นให้กองหนึ่งเท่าใดก่อนน้อง
ไล่เป็นมือ
เป็นมื้อเอา
เป็นมื้อบ่อืมมื้อเท่าใด
มือแสนห้า
มื้อแสนห้า
โดย
แสนห้าก็ประมาณ สองร้อยกว่าบาทเนาะประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
นั่นล่ะ
อืม <laughs> ผู้ชายนี่บ่ไปกองไม้บิ๊กบ่
อย่างน้อยเนาะอ้ายเนาะ
<laughs> น้องสุดใจเด้ซะไปทางใดแล้ว
ไปนะจะไปทางใด
ไปเล่นแล้วบ่
เล่นน้ำหมู่
ไปเล่นน้ำหมู่แล้ว โอ้ยผูกพักหญ้าก็เคี้ยวขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าเอามื้อนี้ก็บ่บุญเด้อซื้อ มักสลีเนาะ
โดย
อ่ามาให้ทางน้องตุ่น
โดย
เลาะขายมักสลีบัดนี้พี่น้องเป็นแม่ค้าเนาะ
แม่
มักอยู่ว่าเป็นแม่ค้ามักอยู่บ่
มัก
อืมเพราะว่าพี่น้องเอ้ยเห็นอ่า เอฟ ซี เนาะทางฝั่งไทยเพิ่นได้เห็นน้องตุ่นไปหาขายกะแลมมื้อนั้นเนาะ
โดย
อ่าขายกะแลมนี่น้องตุ่นคิดเองบ่หรือว่าจั่งใด
คิดเอง
คิดเองเนาะ
แม่น
อากาศร้อนน่ะอยากขายบ่
แม่น
เออพอดีทางผู้ใหญ่เพิ่นก็เห็นพี่น้องเนาะว่า อ่าอยากสืบต่อให้การเป็นแม่ค้าให้กับน้องตุ่นเนาะ
โดย
อ่า เพิ่นก็เลยให้ว่าบุญนี่ซื้อ อิหยังก็ได้เนาะที่ว่าขายได้พี่น้องเอ้ยเอาสบายดีทั้งแม่เด้อ
โดย สบายดี
สบายดีเอาหน้ามาให้มาย่อแขกย่อคน <laughs> ขอบใจหลายแม่เด้ออ่า เพิ่นก็เลยอยากให้ว่าบุญนี่ซื้อ อิหยังก็ได้ที่ฤดูนี้นะเนาะ
โดย
มาให้ทางครอบครัวน้องตุ่นขาย
โดย
อ่าคือว่าเพิ่นก็ มักการเป็นแม่ค้าเนาะ
แม่น
อืม
มัก
เฮ็ดไปหาขายกะแลมมาบุญเห็นแต่ในคลิปอ่าของบ่าวบุญบ้านป่าพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าเพิ่นก็นั่งกินข้าวอยู่เฮือนไอ้สันนั่นแหละเนาะ
แม่น
ขายกะแลมเบิดเลยบ่มื้อน่ะ
แม่น
เพิ่นเหมาเลยบ่
โดย
เอ้ยนะเพิ่นก็เลยคิดว่าหาหยังก็ได้บ่บุญว่าซั่นเนาะหาให้น้องตุ่นเพิ่นขายเพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้บ่บุญเนาะจำนวนหนึ่ง
โดย โดย
ว่าซื้อหยังก็ได้พี่น้องเอ้ยว่าให้ทางน้องตุ่นนี่เพิ่นเพิ่นขายเนาะ
โดย
บ่บุญก็คิดเห็นมักมักสลีแหล้วเนาะ
โดย
กระสอบบักใหญ่เพิ่นมาขายพี่น้องเอ้ยเพิ่นขายกระสอบหนึ่ง สามแสนกีบพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าเป็นเงินไทยก็ประมาณสี่ สี่ร้อยปลายอะไรห้าร้อยเนาะ
โดย
มาฮู้มาลุ้นว่าน้องตุ่นสิขายได้กำไรเท่าไหร่
โดย
จากทุน สามแสนกีบเด้อ
โดย
อ่าเพิ่นส่วนหลายเพิ่นขายเพิ่นขายอันใดน้องมักสาลีนี่
ส่วนหลายเพิ่นขายเป็นม่านเอา ประมาณสองม่านสิบพัน
สองหมากสิบพัน
แม่น
เนาะ
โดย
อืม
ประมาณนั้นน่ะ
โดยโดยโดยบาดนี้สิเลาะขายในกลางบ้านแล้วก็ไปขายใช้อีกบาดนี้
ไปขายบ้านอื่นต่อ
ขายมันอื่นต่อ
แม่น
โอ้ลองเบิ่งเด้อเพิ่นก็เลยอยากอ่าสนับสนุนเนาะ
โดย โดย
อ่าหยิบยื่นเป็นทุนให้เล็กน้อย
โดย
เนาะอ่าเพิ่นโอนมาก็หกร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าโอนก็มาคิดใส่นี่แหละพอพอข้าวเรากระสอบหนึ่งสามแสนพี่น้องมันก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเนาะ
แม่น โดย
อืมลองเบิ่งเด้อ
โดย
อ่าได้กับมาเที่ยวหน้าบุญสิมาถามว่าอ่าได้กำไรเท่าไหร่
โดย
สืบต่อได้อยู่บ่ถ้าว่าตลาดอ่าเพิ่นตอบรับลูกค้าเพิ่นตอบรับเนาะ
แม่น
ก็ขายต่อไปเนาะจนเบิดยามเพิ่นพู้นแหละอ่ายามนี้ขายมักสาลีหรือว่ามักข้าวโพด
โดย อืม
ยามหน้าก็ฤดูหน้าก็ขายอย่างอื่นอ่ายามไข่มดแดงไปหาแย่ไข่มดแดงขาย
<laughs>
<laughs>
เอาบ่เป็นดอกไข่มดแดงมันอยู่สูงแม่น
บ่เป็นบ่ อืมลองแกะเบิ่งเบิ่งหาน้องหมากงามอยู่บ่ซื้อมาของเช้าก็บ่ได้เบิ่งจักว่าแขววองเบิดเอาไปจักหมากสาลีกะพี่น้องเอ้ยเออ
จะว่าแล้ว
อืม
ค่ะ
<laughs> เออโหงามบ่
แม่น
อืมโอ้หมากใหญ่อยู่เนาะ
แม่น
นี่พี่น้องเอ้ย
ใหญ่
หน่วยใหญ่อยู่สามหมากสามพันถ้าเป็นเงินบาทเท่าเนาะบาทนี้พี่น้องเอ้ย
พูดแล้วเนาะ
อืม
พูด
สามสิบบาทเนาะประมาณสามสิบบาทเนาะอ่าโดยโดยพี่น้องเอ้ยถามพ่อค้าเพิ่นของเช้านี่ประมาณเก้าสิบหมากเนาะ
โดย
ถามของเช้านี่เก้าสิบหมากพี่น้องเอ้ยอืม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 ต้มบาทนี่เนาะ
โดย
หม้อต้มมีอยู่บ่
มีอยู่
มีอยู่บ่หม้อใหญ่และหม้อน้อยเออหม้อหม้อใหญ่อยู่อยู่เนาะ
แม่น แม่นไปยืมเอาหม้อน้าสาวเอาเพราะว่าเพิ่น
อ่า
หม้อหน่อไม้แต่ตอนเพิ่นต้มหน่อไม้แห้งหั้นเด้
โดย
มีอยู่
อืมหม้อนั่นต้มแต่เทื่อหนึ่งก็ประมาณได้บ่ซาวหมากเนาะ
<laughs>
ถ้าเราปะไปโดนก็บ่เป็นหยังบ่ถ้าว่าเรายังบ่ต้มเนาะ
ยังบ่เป็นหยังประมาณสองสามมื้อยังได้อยู่
อืม
อืมประมาณนี้
<laughs> ลองขายเบิ่งแม่มักอยู่บ่ค้าขายแม่มักอยู่บ่
อาชีพของแม่ได้ค้าขายแม่
แม่นบ่ เออ
สำว่าอาชีพเพราะว่าเคยไปขายหน่อไม้หน่อไม้อยู่เดะ
เอ
ได้หยังก็ไปขาย
อ ใจมักอยู่เนาะแม่เนาะเออโดยโดยโดยเพราะว่าตะกี้ก็หาหน่อไม้ไปขายเนาะอืม
แล้วก็
อืม
นั่นเลย
เนาะโอ้ยเนาะพี่น้องก็อยากให้เฮือนเพิ่นแล้วไวๆแน่เนาะพอได้เปิดร้านค้าน้อยๆคอยทางอ่าพี่น้องเอ้ยเอาซะเนาะโอ้เด้อมื้อนี้ก็ทั้ง เอฟ ซี เด้อแม่เด้อเพิ่นว่าอ่าเห็นน้องตุ่นเพิ่นไปขายกะแลมเนาะ
โดย
เพิ่นก็โอ้ยให้บ่าวบุญนี่เบิ่งเนาะว่าอันใดสิให้น้องขายได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่ากะแลมนี่ก็บ่าวบุญว่าคิดว่านี่สิดีกว่ากะแลมหั้นนะเนาะ
โดย
มากะโพดกะแลมนี่ได้ได้กำไรแนวใดน้องกำไรแบบว่าน้องไปขายเมื่อวานนี่
คือก็กำไรบ่หลายดอกประมาณสาวสามสิบนี่แหละเพราะว่าเอาบ่หลายเดะ
จักก้อนเมื่อวานนี่
<laughs>
วานนี่บ่ไปขายบ่
แม่นหกสิบก้อน
อืม หกสิบก้อน
แม่น
ได้เงินเท่าใด
อ่ะก็หกสิบพันบ่ว่าซะว่า
ก้อนละพันบ่
แม่น
เอ
กะแล่มน้อยเด้เป็นถุงเป็นหลอดน้อยๆโดย
อ ก้อนละพันหกสิบพัน อืมได้กำไรประมาณ
ประมาณสาวสามสิบพันนี่แหละ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดไปเนาะใจมักพี่น้องเอ้ยดีแล้วดีแล้วแต่ว่าใจมักเฮามักแล้วมันก็ถือว่าสิได้น้อยก็อย่ามันเนาะเราก็มักเฮ็ดมักขายก็ได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยอืมเพิ่นแหละเพิ่นก็เลยสนับสนุนเนาะ
โดย แม่น โดย
อ่าเป็นเงินทาง เอฟ ซี เพิ่นจากฝั่งไทยเพิ่นได้รับได้ส่งเนาะฝากให้บุญมาซื้อให้พี่น้องเอ้ยส่วนทางสร้างมื้อนี้เพิ่นมาอยู่บ่
โดย มื้อนี้เพิ่นคือสิพักผ่อนมื้อวานนี้แดดแรงเดะ
อืม เนาะใกล้แล้วนับมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะใกล้สิฮอดปีใหม่ลาวแล้วแฮ่งนับมื้อแฮ่งร้อนอ่าโดยก็เลยมื้อนี้แวะเข้ามาหาทั้งแม่แล้วก็น้องตุ่นเด้อแล้วก็ทั้งครอบครัวน้องตุ่นนั่นแหละมื้อนี้ก็ซุมทีมงานซุมเบาเตียงก็สิได้กลับคืนเมื่อแล้วเนาะ
โดย
อ่าก็เที่ยวหน้าพุ่นแหละเอาบุญสิมาเบิ่งว่าการค้าขายน้องตุ่นสิเป็นแนวใดเนาะ
โดย
แล้วก็มื้อนี้มีทาง เอฟ ซี จากฝั่งไทยเนาะอ่ามื้อนั้นบ่าวบุญไปถ่ายคลิปเบิ่งอ่าไอ้ตูนเพิ่นนี่เนาะ
โดย
ตูนโตนบ่
ไอ้โตน
เฮ้ยเราเอิ้นยังยากหน่อยนึง
บ่แม่นชื่อน้อง
ชื่อเราแต่น้อยชื่อเครียดชื่อนั้น
แบบนี้
ชื่อเครียด
เอาเวียนละ
อาเวียน
เขาอาเรียนผู้ช่วยนี่ละทักเขียน
เขียน
อืม
หมู่เอิ้นแต่น้อยเลยก็เปลี่ยนชื่อเลย เคยแบบเอิ้นโตนโตนนะ
โตนเลยบ่
โดย
โตนเนาะ
โดย
โตนอาน้องตุนเนาะ
โดย
โตนอีกผู้หนึ่งได้ชื่ออะไร
เบียน
เบียน เบียนโตนตุนเนาะ สุดใจพุทธา เอ่อ โดย
คนนอกประเทศพุทธา
อืม เพิ่นก็เลยได้รับได้ชมมื้อนั้นโอ้เห็นอ้ายของน้องตุนนี่เพิ่นดุพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดช่วย อ่าต่อเติมเพื่อนให้น้องแก้วมณีเนาะ เพิ่นก็ถามว่ามื้อนั้นบ่มีเงินพี่น้องเอ้ยซื้อตะปูก็บ่มี บ่บุญก็เลยเอาเงินให้ห้าสิบพันมันเพิ่นก็เลยได้เบิ่งคลิปบ่บุญก็เลยอยากฝากขึ้นมาเป็นน้ำจิตน้ำใจ ให้ทาง ไอ้โตนเนาะ
โดย
อ่าห้าร้อยบาทพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อได้ ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ เป็นผู้บ่าวเด้พี่น้องเอ้ยเนาะต้องซื้อบัตรเติมเงินโทรหาผู้สาวได้เนาะ
บ่ได้ฮอดโทรศัพท์
ฮะโทรศัพท์ก็บ่มีบ่
แม่
โอ
โทรศัพท์
้
เสีย แล้วมันแตก ตก
อืม โดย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  <laughs> เอาสาวบุญเบิ่งเงินให้ก่อนเด้อเด้อแป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะเออ โอเคพี่น้องเอ้ยวนก็ สิได้เอาเงินไว้ให้เนาะ บ่แม่นสองทิศแล้วบ่ ตั้งแต่ว่าบุญมาเท่านั้นเนาะ
ลืม ประมาณประมาณสองอาทิตย์นะ
เพิ่นเอา อ่าฝากเงินให้ทางอ้าน้องตุนเด้อว่าซั่นเพิ่นก็ น่าสิอยากใช้เงินคือกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็เป็นคน บ่ค่อยปากค่อยเว้าเนาะ
โดย
เออ สไตล์เดียวกันเลยเนาะครอบครัวเจ้าเนาะ แบบว่าเว้าบ่ค่อยอ่าเว้าปานใดหั้นนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เป็นคนแบบว่า
ขี้อาย
ขี้อายเนาะ อ้อมน้อมถ่อมโตพี่น้องเอ้ยดีแล้วดีแล้วดีแล้วเนาะชมเชยพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องขอบใจทั้งแม่เพิ่นหลายๆที่ว่าเลี้ยงลูกได้ดีนะแม่เด้อ เออแบบว่าเราสั่งสอนลูกดีพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเอาซะเนาะป้าบุญจะเอาเงินไว้ให้เด้อ อ่า สามแสนซาวเนาะห้าร้อยบาทเด้อเออเอา
ขอขอบคุณทาง เอฟ ซี และขอบใจ
โดย โดยจาก เอฟ ซี จากฝั่งไทยเนาะ
อืม
โดย
อืมและขอบใจให้อยู่ดีไม่แห้งขอบเจ็บอย่าได้ของใครอย่าให้มี
อยู่ดีมีแฮง โดย
ให้ร่ำให้รวย
<laughs> บ่เว้าบ่ค่อยเป็นเนาะ
เออ เออ
เขินพี่น้องลักษณะนี่เขินเนาะ เขินแล้วก็อายเนาะ อ่า ก็มีโอกาสมื้อนี้ก็พ้อเพิ่นพอดีพี่น้องเอ้ยมาแต่ละเทื่อก็บ่ค่อยเห็นเพิ่นเนาะ
แม่น
อืมไปเฮ็ดเวียกเนาะ อ่ามื้อนั้นก็เห็นเพิ่นแก่ไม้พี่น้องเอ้ยขึ้นมาแต่ภูบ่ไม้ไผ่เนาะใส่รถจักร
ไม่แม่นบ่ทั้งไม่ยังลืม
อืม
ไม่
ได้
ไม่ไล่
ไม้ไล่บ่อันนี้พี่น้องเอ้ยหัวบุญซูมให้เบิ่ง หันเนาะเฮือนหลังนั้นเนาะ ที่ว่าทางน้องแก้วมณีเพิ่นอยู่ใกล้ๆกันพี่น้องเอ้ย ต่อเติมเรียบร้อยเนาะ <laughs> อ่า โอเคซะเนาะ แล้วก็ เงินส่วนที่เหลือเนาะที่ว่าซื้อข้าวโพดนะวุ้นซื้อเครื่องดื่มเด้อ เป็นพวก เอ็ม ร้อย เนาะคนก็ว่า ถ้าว่ามันเหลือมันหยังก็ให้ เอาไว้ให้สร้างเนาะ
แม่น
ไว้ให้สร้างกิน
ทาง
โดย แล้วก็นี่ตุ๊กตา ให้น้องพุชชา อ่า ตุ๊กตาพี่น้องเอ้ย มักอยู่บ่ ฮะ มักบ่ ญาตินาดญาติกับน้องพุทธาไอ้น้องสุดใจแล้วนี่ได้อันเดียวซ้ำพี่น้องเอ้ย เออ <laughs> ตุ๊กตาอยู่ในอันนั้นร้านค้าเพิ่นเอาให้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นแถม
โดย
บ่บุญบ่หยอกว่าจากเมื่อให้ลูกเด้ว่าซั่นเนาะเพิ่นก็แล้วให้
โดย
<laughs> โดยโดยโดยเอ้าที่เหลือก็ ฝากให้ทั้งน้องตุนแล้วก็แม่แล้วก็ครอบครัวเจ้าเด้อเบิ่ง
โดย
ค้าขายเอาเองเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
แล้วมันสิได้สิมีมันสิกุมในครอบในครัวก็เฮ็ดเอาแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
เออ <laughs> มาเที่ยวหน้าสิมาเบิ่งกิจการขาย หมากข้าวโพดของน้องตุน มาจักว่าหลายกระสอบกว่านี้บ่จักเนาะ
<laughs>
เออ
จักแหล้ว
โดยปลูกอยู่บ่แม่ถ้าว่ามีปลูกปลูกได้อยู่บ่
ปลูกยามฝนนะนะลูกเอ้ยยามฝนแม่ก็ปลูกอยู่นะ
ปลูกยาม อืม
แต่เขาเป็นแถวส่วนหลายบ่ได้เป็นแบบนี้แล้วก็ปลูกใส่ข้าวโพดนี่แหละมักสาลี
โดยโดย
แต่ก็บ่งามปานใดเพราะว่ามันเป็นขี้ดินโคก
อืม
จัง
คันแคมเซสึก็คือสิงามอยู่
โดยโดย คอยเฮ็ดไปเนาะ
โดย
มื้อนี้ทางอาจอยเพิ่นบ่ได้มาบ่
บ่
อืมเพิ่นก็บ้านไกลเนาะ
แม่น
เพิ่นเพื่อสิมาก็พี่น้องเอ้ย
แต่เพิ่นก็มาคุมื้ออยู่แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาเลย
อ่า อืม
ช่างเพิ่นก็บ่ได้มาอะ
โดยโดยโดย อ่าตอนนั้นก็สู้ๆต่อไปเด้อทั้งน้องแล้วก็ทั้งแม่เด้อแม่เด้อ
โดย
มาเที่ยวหน้าบุญสิมาเยี่ยมมายามใหม่เนาะในมื้อนี้ลูกก็สิได้ อำลาพาจากเมื่อก่อนเนาะ
โดย
อยู่ดีมีแห้งเบิดคู่ทุกคน
โดย
อ่า เบิ่งนี่แหละทั้งสร้างพี่น้องเอ้ย เฮือนก็ใกล้สิแล้วแล้วมาเที่ยวหน้าแล้วเบิดแล้วบ่จักนี่ เนาะ ที่ ถ้าว่าคือได้ขึ้นโครงหลังคาก็มีแห้งดอกเนาะ
แม่น
อ่ามีโครงหลังคาแล้วก็ มันก็โอเคได้พี่น้องเอ้ยเนาะเราก็ได้ส้นแดดส้นฝนแล้ว
แม่น
ตอนนี้เพิ่นกำลังกั้นห้องเนาะ
โดย
หนึ่งสองสามสี่บ่ ห้องข้างนี้เนาะ
แม่น
ข้างหน้ามันก็สิกันกันบ่เนาะ
บ่
บ่เนาะให้โล่งเลยเนาะ
แม่น
ห้องหนึ่งสองสามสี่ห้อง ปล่อยโล่งเลยเดี๋ยวเป็นร้านค้า เอองามงามงาม เอามาแถวหน้าขอให้ขึ้นโครงหลังคาเด้อ
โดย
<laughs> สิได้มาสนมาเซานำ
สาธุ โดย
<laughs> เออหากยังบ่มีห้องน้ำเนาะ
แม่น
อ๋อเห็นได้แต่ละเทื่อแม่ เขาป้าบ่
ของป่าแล้ว
<laughs> ขออนุญาตนำพี่น้องเอ้ยเนาะเออเอาเอาคอยเป็นคอยไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ไปชาบาบุญจะได้ลาเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อทางน้องตุนเด้อ
โด ย
ทางแม่เด้อเอาอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขสุขคนเด้อ
โดยอ้ายก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อเดินทางตลอดปลอดภัย
โดย โดย <laughs> สาธุเนาะ
โดย
เด้อแม่เด้อลูกเมื่อก่อนเด้อ
ให้อยู่ดีมีแรงลูกเอ้ย
โดย
อ้าวผู้ชาย
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อลูก
โดย
ตอนนี้ตลอดให้ตลอดไปเออตื่นดึกขอให้ได้เงินหมื่นตื่นเช้าขอให้ได้เงินแสนเออแบมือให้ได้แก้วมณีโชคความโหดบ่ให้มาผ่านความหมานบ่ให้มาเบียดนับแต่นี้ตลอดไปให้ได้ร้อยเท่าและพันเท่าให้อายุมั่นขวัญยืนสา
สาธุ โดย สาธุเนาะสมพรปากเด้อแม่เด้อ
โดย
<laughs> อายุมันขวัญยืนนี่ก็พอแล้วพี่น้องเนาะบ่เจ็บบ่ไข้ก็พอเนาะที่เหลือเฮาก็ซอกหาเอาเองเนาะเด้อทางบ่าวโตนเด้ออ่าก็โอนบ่าวเนาะเจ้าจักปีแล้วเจ้าน่ะ
ยี่สิบสี่ปี
เจ้าสี่ปีเนาะถือว่าผู้นี้อ้ายกกบ่บ่แม่นแล้ว
บ่
อ้ายกกผู้น้องแก้วมณีเนาะ
แม่น
กลางผู้ผู้เมียตัวน่ะ
อืมสรุปดินเพิ่นสิได้อยู่บ่เนาะ
จัก
ยากเด้
น้องว่าเนาะ
แม่น ยังสรุปบ่ได้
เออยังยาก
ยังบ่ถามเขาละเอียด
อืมนี่ต้องฟังเบิ่งต่อไปน้องแก้วมณีกันเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
ไปแล้วจะบ่ตนเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งเนาะ <laughs> เด้อเด้อทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวพี่น้องเอ้ยผู้เป็นอ้ายกันเนาะโดยเอาไปก่อนเด้อเสยเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
อยู่ดีไม่แห้งเจ็บได้ขอไปี
โดยสบายด โดย
ใจ
ขอบใจหลาย
<laughs> เว้าจนบ่ออก
มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาหลายพี่น้องเอ้ยว่าบ่าวเพิ่นนี่คือนักแสดงหนังผู้ใด
โดย
อ่าคือแบบว่าคนแสดงหนังอยู่ในป่าอะไรหยังอะนะพี่น้อง <laughs> เออโดยโดยโดยอ้าวซะเนาะบ่โน้ฮม่วนไปก่อนเด้อบัดนี้เด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยโดย
มีแรง
โดยไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยบุญก็จะได้ขอจบคลิปอ่าลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนสิกลับเนาะพี่น้องมามอบอ่าการเป็นแม่ค้าให้กับน้องตุนเพิ่นเนาะอ่าพอดีทาง เอฟ ซี จากฝั่งไทยเพิ่นได้เห็นน้องตุนค้าขายพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็เลยอยากอ่าออกทุนให้เล็กน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะอยากให้เพิ่นเป็นแม่ค้าเนาะเริ่มจากน้อยขึ้นหาหลายได้พี่น้องเอ้ยเนาะการเป็นแม่ค้าเฮาเนาะขอเพียงแต่อดทนสู้เพิ่นว่าเนาะก็มาร่วมนำกันว่าน้องตุนเนาะว่าสิขายได้อ่าส่ำใดเนาะมาเที่ยวหน้าสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขูสุคนเด้อที่เข้ามารับชมและติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานของบ่าวเตียงทองเนาะทีมงานของสมหอมบัดสุขูสุคนขอขอบคุณขอบคุณในไลน์พี่น้องเอ้ยเนาะพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีบัดสุขูสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยไปก่อนเนาะ